เอาไว้กด ถ่าย กดไลฟ์สด หรือกดถ่ายคลิปแบบอัตโนมัติด้วยปากกา <laughs> เพื่อน สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้นะผมมีข้อมูล บอกว่า เด็ดเพื่อนๆบอกว่าเด็ดแน่นอนนะครับ เรื่องการเก็บสะสม หกหมื่น นาทีนะนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากนะ ยากกว่าการ มีเพื่อน ห้าพัน คน อันนี้ยากกว่าอีก บางคนก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดไม่รู้กี่วัน ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง หรือบางคนทำคลิป คลิปยอดวิวน้อยนะครับ มันเอายากนะเพื่อน แล้วก็ให้มันได้ หกหมื่น นาทีในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาอีก นะครับ แต่ถ้าได้ เพื่อนๆจะรู้สึกโล่ง แล้วก็สบาย จะมีกำลังใจทำคลิปแรงแบบ เยอะมากนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ผมจะเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆดู นี่เพื่อนดู เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมโพสต์ไปเมื่อวาน เมื่อวานนี้เองนะฮะ หนึ่งวันที่ผ่านมานะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ผมบอกว่าผมมียอด นาทีสะสมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของของโฆษณาในไลฟ์สดนะ ผมเอาตัวนี้มาดูนะฮะ ผมโพสต์ไปเนี่ย ผมมีห้าแสนกว่า ห้าแสนหนึ่งพัน กว่านาทีนะครับ ผมบอกโอ้ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ บางคนอยากได้หกหมื่นนาทีก็ทำแล้วทำอีกกว่าจะได้ ผมอยากเอาถ้าแบ่งนาทีตัวนี้ไปให้เพื่อนๆได้ ผมจะแบ่งไปแล้วนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้บ่ายสองมีการ อัปเดตข้อมูลนะฮะ ทั้งเรื่องนาที ทั้งเรื่องอ่ายอดเงินเหรียญ จะอะไรก็ตามเพื่อนๆเขามีการอัปเดตใหม่ และผมก็เข้าไปดู สิ่งที่ผมเห็นนะเพื่อน นี่ นาทีพุ่งมาก ขึ้นมา สี่หมื่นเจ็ด หนึ่งวัน นาทีขึ้นมา สี่หมื่นเจ็ด นะครับ ทำยังไงเพื่อนๆจะทำได้ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อ่า เป็นแนวทางแล้วกัน เผื่อใครจะสามารถทำ ทำได้นะ นะครับ นะครับ หลังๆนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดเลย เพื่อนๆเห็นไหม ผมไม่มีไลฟ์สด ผมทำคลิปลงอย่างเดียว แล้วก็ต่อวันผมคลิปน้อยด้วย ต่อวันคลิปน้อยด้วยนะ นะครับ นาทีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพื่อนๆ เกิดมาจากคลิปเก่าๆที่ผมเคยเอาลง บางคลิปผมทำมานู่นนานแล้วเพื่อนๆ ยังไม่ได้ตัวโฆษณาในสตรีมเลยนะครับ ตอนนั้นนะยอดตะมุตะมิมากนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าคลิปผมอะ มันดี <laughs> มันมีคุณภาพ นะฮะ ใครก็มั่นใจคลิปตัวเองหรือว่าคลิปตัวเองดีใช่ไหมเพื่อนๆ เออ เราต้องมั่นใจนะครับ นั่นแหละผมก็พยายามผลิตคอนเทนต์หาเรื่องมาเรื่องอะไรไม่รู้แหละ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แม้ตอนนั้นนะยอดจะตะมุตะมิจริงๆเพื่อน ยอดวิวบางครั้งอ่ะไม่ถึงสิบก็มี เพื่อนๆลองลองไปไล่ดูได้เลยนะ ถ้าใครไม่เชื่อนะ ตอนที่ผมได้ดาวอ่ะ ยอดบางยอดบางคลิป ไม่ถึงสิบวิว แล้วก็บางยอดสิบกว่าวิวก็มี แต่ผมมั่นใจว่า ตอนนั้นผมยังมีเพื่อนน้อยในการลงคลิปเนี่ย สมมุติว่าผมมีมีเพื่อนอยู่ สามพัน คนใช่ไหม เวลาผมลงคลิปอะผมไม่เชื่อว่าเพื่อนทั้ง สามพัน คนจะเห็น จะเห็นคลิปของผม เพราะ จากที่ผมสังเกตมานะ มันเพื่อนจะเห็นตัวคลิปเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะเพื่อนๆ สมมติว่า เอาสมมติตีเป็น อ่า สมมติว่าผมมีเพื่อน หนึ่งพัน คนแล้วกัน หนึ่งพัน คนเนี่ยตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจว่าเพื่อนที่เห็นคลิปที่ผมโพสต์ลงไปอ่ะ น่าจะเห็นคลิปตัวนี้เนี่ยของผมนะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แล้วใครที่มีเพื่อนเยอะกว่านี้เพื่อนไม่ต้องห่วงว่าลงคลิปทำไมยอดวิวน้อยนี่แหละเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆลองไปสังเกตบ้านบ้านใครก็ไม่รู้แหละช่องใหญ่ๆหน่อยนะ บอกว่าช่องใหญ่ๆนะ ไปดูคลิปเขาที่มีเพื่อนหลักหลักแตะแสนแล้วกันหลักแสนหลายๆแสนนะนะลองดูคลิปเขาที่เอาลงนะครับ ลองดูคลิปที่มียอด ยอดวิวน้อยๆที่มีการแชร์น้อยที่สุดนะครับ เพราะผมไม่อยากเอาคลิปที่มีการแชร์ให้เพื่อนๆดูเพราะ การแชร์มันเปิดมันเป็นการเปิดค่าการมองเห็น ให้กับตัวคลิปได้ดีที่สุด นะฮะเหมือนคนที่แชร์เหมือนไปเอาเพื่อนของตัวเองที่มีอ่ะมาดูคลิป มันก็เลยเกิดการเข้าถึงให้เพื่อนๆไปดูคลิปที่มันไม่เกิดการแชร์ นะครับนั่นแหละเพื่อนนะนั่นแหละ อันนั้นคือการเข้าถึงคลิปของเขาจริงๆมันแค่นั้นมันไม่ได้เยอะ คนที่มีเพื่อนหลักแสนเนี่ยยอดเข้าถึงนะบางบางคลิปก็หลักร้อยก็มี หลักร้อยเองนะเพื่อนแล้วเราอ่ะ เพื่อนหลักพันหรือหลักร้อยอ่ะเราลงคลิปไปอ่ะ ยิ่งใครมีเพื่อนหลักร้อยหรือหลักพันต้นๆเพื่อนๆลงไปเพื่อนๆอย่าท้อว่าเฮ้ยทำไมไม่มียอดวิวนี่แหละที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองของผู้ติดตามทั้งหมดที่จะเห็นคลิปเรานะครับเออนะครับ แต่ที่ว่ามีการเข้ามาดูเยอะเข้าถึงเยอะเพราะ หนึ่ง มันเกิดการแชร์สองมันเกิดการดูคลิปจบแล้วระบบตัวระบบเนี่ยนำส่งคลิป นำส่งไปให้คนนี้คนนี้ก็ดูจบ นำส่งให้คนนี้คนนี้ก็ดูจบนำส่งให้คนนี้ คนนี้ดูจบแชร์ด้วย มันยิ่งเปิดค่าการมองเห็นได้แบบทวีคูณมากๆนี่แหละผมจะบอกเพื่อนไว้นะครับเออ นะฮะใครที่ทำคลิปแล้วก็อัปโหลดลงแล้วก็ยอดวิวน้อยเพื่อนๆอย่าท้อผมมาผ่านมาแล้วนะครับผมผ่านจุดนั้นมาแล้วผมรู้สึกไม่ต่างจากเพื่อนๆที่เนี่ยตอนนี้เลยนะครับแต่เราก็ต้องมั่นใจว่าคลิปของเรานะครับณตอนนี้ที่มียอดวิวน้อยๆสักวัน เหมือนผมผมคิดเหมือนกันนะสักวันถ้าผมมีเพื่อน หลักหลายๆพันเกือบหมื่นหลักหมื่นหลักแสนคลิปพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาดูเอง นะฮะ มันจะส่งคลิปมันจะถูกส่งไปเองเพื่อน แต่มันอาจจะช้าหน่อยนะนะครับแต่มันส่งแน่นอนนี่แหละที่ผมได้จำนวนนาทีเพิ่มขึ้น สี่หมื่นเจ็ดพัน แค่วันเดียว สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เออ นั่นแหละ แต่ผมแบ่งนาทีให้เพื่อนไม่ได้ไงถ้าแบ่งไม่ได้ผมก็อยากจะแบ่งนะครับนะฮะก็เลยมาบอกว่านี่แหละคลิปเพื่อนๆลงคลิปไปเพื่อนๆอย่าอย่า อย่าไปโฟกัสว่าคลิปเอ่อยอดวิวน้อยวันหนึ่งเพื่อนๆมี เพื่อนเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆคนก็จะเข้ามาที่คลิปเองนะครับนี่แหละ เพื่อนๆลองสังเกตช่องผมดูก็ได้เนี่ย วันสองเอ่อสองสามสี่ห้าวันหกวันเนี่ย ผมลงคลิปเยอะไหมไม่เยอะนะครับ แต่ทำไมนาทีพุ่งขนาดนี้นะครับเพราะมันเกิดจากคลิปเก่าๆที่มีการเข้าถึง บางคลิปผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ย มันมีการแจ้งเตือนอ่ะผมก็คลิกเข้าไปดูเฮ้ย คลิปเก่ามากผ่านมาตั้งนู่นนะครับเดือนสิงหายังมีการเข้าถึงเลยนั่นแหละผมคิดว่าอ๋อแสดงว่านาทีมันสะสมมาเรื่อยๆ ตั้งแต่คลิปที่เราเคยลงนะครับ เออนะฮะอ่ากลับมาที่การทำคลิปเรื่องนี้สำคัญเพื่อนๆจะถ่ายแบบ ถ่ายถ่ายแบบไปเรื่อยไม่ได้นะผมบอกเลยนะถ่ายแบบไปเรื่อยๆไม่ได้เพราะ มันผ่านช่วงที่มีกระแสแล้วช่วงนั้นมันมีกระแสใครลงคลิปอะไรมันก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจ จริง อย่างเช่นคลิปสั้นเราลงระบบว่าโอ้มียอดการเข้าดูหนึ่งร้อยครั้งมันก็จะมีรูปดาว <laughs> รูปอะไรนะ รูปพลุ แล้วเราก็แคปตัวนั้นน่ะมาโพสต์ ช่วงที่มันเป็นกระแสอ่ะอ่ะเพื่อนเห็นฉันเห็น ระดมกันมาให้กำลังใจ ตอนนั้นเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนช่วยกันให้กำลังใจกันค่อนข้างดีมาก นะครับอะไรก็ตามที่แบบ ในทางที่บวกนะ นั่นแหละเพื่อนๆจะมาคอมเมนต์กันแบบ เยอะมาก หรือจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ห้าร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันสองพันแล้วเราก็เอาเอาไปโพสต์ เพื่อนๆก็มีการเข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์นะครับ เออแต่ณตอนนี้ มันถามว่ายังมีไหมมีแต่มันจะน้อย ผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปโฟกัสตรงนั้นผมอยากให้เพื่อนๆไปโฟกัสการทำคลิป นะครับการทำคลิปการคิดคอนเทนต์ นะครับเนี่ยช่วงหลังผมจะพูดเรื่องการคิดคอนเทนต์เพราะผมอะ คิดแบบนี้ตั้งแต่ผมทำคลิปแรกแล้ว คอนเทนต์ของผมก็คือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการให้ความรู้ อะไรที่ผมคิดว่า เพื่อนๆต้องรู้ อืมอย่างเช่นอ่ะขอยกตัวอย่างเช่น <coughs> การตรวจสอบหลังบ้าน แต่ก่อนผมทำคลิปเกี่ยวกับการตรวจสอบสามจุดนะ พอผมได้เครื่องมือมาเฮ้ยมันไม่ใช่สามจุด มันต้องหกจุด <coughs> มันต้องหกจุด นี่ไงผมก็เลยคิดว่าอ่ะคลิปนี้เพื่อนๆต้องรู้ ผมผมจะคิดอยู่ในหัวนะว่าคลิปนี้มันเป็นเรื่องที่มันสำคัญเพื่อนๆต้องรู้เพื่อนๆทุกคนต้องรู้ใครที่เป็นครีเอเตอร์ต้องตรวจหลังบ้านเป็น ไม่ใช่ว่าเราลงคลิปหนึ่งวันไปเราก็ไม่ตรวจสอบอะไรเลยไม่ใช่ ผมตรวจทุกวันนะฮะตั้งแต่ผมผ่านโฆษณาในสตรีมที่ว่าที่ผมพูดบ่อยมากว่าผมผ่าน ห้าพัน คน หกหมื่น นาที ตั้งค่าณวันนั้นตอนบ่ายสามนิดๆนะเพื่อนๆนโยบายถูกไม่มีการผิดนโยบายไม่มีการส่งเรื่องให้ระบบรอตรวจสอบไม่มีรอสามสิบวัน ตั้งค่าณตอนนั้นเลยนะเพื่อนจบ เพราะผมตรวจอย่างนี้ทุกวันผมตรวจแต่ละวันบางวันผมก็เจอผมก็แก้ไขเจอก็แก้ไขไงเพื่อน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เพื่อนๆต้องตรวจให้เป็นหกจุดนะใครมีมากกว่านี้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมจะได้อัปเดตแต่ผมคิดว่าหกจุดนี้คือน่าจะ ครอบคลุมทั้งหมดแล้ว นะฮะ นะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่ามีช่องผมช่องเดียวที่ ที่ อ่าเอาวิธีการตรวจหลังบ้านทั้งหมดมาให้เพื่อนดู นะครับเออมั่นใจมาก นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะฮะนะครับ ก็คือในเรื่องการทำคลิปนะครับถ้าเพื่อนทำคลิปดี นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องนาทีเหมือนผมอะเห็นไหมแค่วันเดียวสี่หมื่นเจ็ด อะไรจะขนาดนั้นนะเพื่อนเนาะ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ